เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ แต่กลับรู้สึกสับสนไปหมด จนกลายเป็นว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ ในเนื้อหาชุดนี้เนี่ยเราจะมาลองสร้างชุดเครื่องมือกันครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนความสับสนวุ่นวายพวกนั้นให้กลายเป็นความชัดเจน เพื่อให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น ซึ่งชุดเครื่องมือที่เราจะคุยกันเนี่ยมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่การมองเห็นรูปแบบของทางเลือกที่มันผิดพลาดซ้ำๆของเราเอง ไปจนถึงกฎข้อแรกที่สำคัญมากคือการช้าลง แล้วก็การมองให้ลึกกว่าความรู้สึกของเรา การเลือกความจริงแทนที่จะยอมตามแรงกดดัน แล้วก็มีเทคนิคที่เรียกว่า บททดสอบเช้าวันรุ่งขึ้น และสุดท้ายเลย คือการลงมือทำด้วยเหตุผลที่มันชัดเจนจริง ๆ ครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย คือจริง ๆ แล้วเนี่ยปัญหาที่หลาย ๆ คนเจอ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการขาดความสามารถหรือว่าไม่มีเวลานะครับ แต่กลับเป็นรูปแบบการตัดสินใจแบบเร็ว ๆ รีบ ๆ ที่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ เลย และนี่คือจุดที่น่าคิดมากเลยครับ คือถ้าเราเลือกทำอะไรบางอย่างซ้ำๆ แล้วก็ต้องมานั่งเสียใจกับมันซ้ำๆเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่บทเรียนแล้วล่ะครับ แต่มันคือรูปแบบที่มันฝังรากลึกอยู่ ซึ่งมันรอให้เราเข้าไปจัดการแก้ไขมันอยู่ แล้วคำถามคือเราจะทำลายไอ้รูปแบบเดิมๆ พวกนี้ได้ยังไง คำตอบมันอยู่ที่เครื่องมือชิ้นแรกเลยครับ ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ นั่นคือพลังของการหยุด หรือการช้าลงนั่นเอง ก็เพราะว่าเวลาที่เรารู้สึกรีบๆ หรือว่าโดนกดดันเนี่ย สมองเรามันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้หาทางออกที่ดีที่สุดนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาให้หาทางออกที่เร็วที่สุดต่างหาก ลองนึกภาพตามนะครับว่าสมองของเรามันทำงานอยู่ 2 โหมด โหมดแรกเนี่ยคือโหมดสัญชาตญาณเอาตัวรอด ซึ่งมันจะเร็วมากตอบสนองทันทีเลย แต่โหมดหนึ่งคือจิตใจที่ใช้การไตร่ตรอง โหมดนี้แหละที่ต้องการความช้า ความรอบคอบเพื่อจะเข้าถึงความจริง ซึ่งแน่นอนว่าการตัดสินใจดีๆเนี่ยมันมักจะมาจากโหมดหลังนี่แหละครับ เพราะงั้นขั้นตอนแรกสุดเลยที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่การรีบไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับ แต่คือการช้าลงต่างหากเพื่อสร้างพื้นที่ว่างในใจ ให้ความชัดเจนมันได้ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมา ทีนี้มีเทคนิคง่ายๆ ที่อยากให้ลองเอาไปใช้กันดูครับ เรียกว่า 10 นาทีแห่งความเงียบ ง่ายๆเลยคือ หาที่เงียบๆ วางโทรศัพท์ ปิดเพลง ตัดสิ่งรบกวนทุกอย่างออกไป แล้วก็แค่หายใจ รู้สึก แล้วก็ฟังเสียงข้างในตัวเองดู แล้วค่อยๆ ถามตัวเองว่า ทางเลือกที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันสอดคล้องกับคนที่เราอยากจะเป็นจริง ๆ หรือเปล่า โอเค พอเราสร้างพื้นที่ที่มันสงบสงบในใจเราได้แล้วนะครับ ทีนี้แหละก็ถึงเวลาที่จะใช้พื้นที่ตรงนั้น เพื่อมองให้มันลึกลงไปอีก ก้าวข้ามความรู้สึกแบบผิวเผินที่มันฉาบฉวยออกไป คือโดยธรรมชาติของคนเราเลยนะ จิตใจมันจะวิ่งเข้าหาอะไรที่สบายๆ อะไรที่ทำให้รู้สึกดีได้ทันที แต่นี่แหละครับ ที่มักจะเป็นต้นตอของความเสียใจในอนาคต ดูตัวอย่างง่ายๆ พวกนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดดออกกำลังกาย การเอาเงินที่ตั้งใจจะเก็บไว้ใช้ก่อน หรือว่าการเลี่ยงที่จะคุยเรื่องยากๆ ทั้งหมดนี้มันคือการไล่ตามความสบายแค่ชั่วคราว ซึ่งมันไปชะลอหรืออาจจะขัดขวางความก้าวหน้าในระยะยาวของเราโดยไม่รู้ตัวเลย คำถามนี้มันเหมือนบังคับให้เราต้องเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ จากแค่ความรู้สึกดีตรงหน้า ไปมองถึงผลกระทบในระยะยาวที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นในตอนนี้ แต่ทีนี้การมองเข้าไปข้างในอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่พอนะครับ เพราะว่าโลกภายนอกเนี่ย โอ้โห มันเต็มไปด้วยแรงกดดัน เสียงรบกวนต่างๆ ที่มันพร้อมจะดึงเรากลับไปที่จุดเดิมได้ตลอดเวลา คือแรงกดดันเนี่ย มันมักจะมาจากเรื่อง deadline ความคิดเห็นของคนอื่น หรือความกลัวของเราเอง ในขณะที่ความจริงเนี่ยมันคือเสียงเงียบๆข้างใน ที่มันสอดคล้องกับคุณค่าหลักๆ ในชีวิตของเรา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะกรองเสียงจากข้างนอกให้เป็นครับ แม้ว่าเสียงนั้นจะมาจากคนที่หวังดีกับเราก็ตามนะ เพื่อที่เราจะได้ยินเสียงความคิดของตัวเราเองจริง ๆ เอาละครับ มาถึงเครื่องมือชิ้นต่อไป ผมว่าอันนี้ทรงพลังมาก มันเหมือนเครื่องมือข้ามเวลาเลย ที่จะช่วยให้เราทดสอบการตัดสินใจของเราได้ ก่อนที่เราจะลงมือทำมันจริง ๆ มันคือคำถามง่ายๆ แค่นี้เลยครับ ที่จะช่วยตัดอารมณ์วูบวาบในตอนนั้นออกไป แล้วดึงเราไปเชื่อมกับความรู้สึกที่มันชัดเจน ที่มันนิ่งขึ้นของตัวเราในอนาคตอันใกล้นี้ หรือถ้าอยากให้มันลึกซึ้งกว่านั้นอีกนะครับ ลองเปลี่ยนคำถามดู จากแค่หลีกเลี่ยงความเสียใจ มาเป็นเราจะรู้สึกภูมิใจกับมันไหม โอ้โห อันนี้มันจะเปลี่ยนมุมมองจากการแค่หนีความเจ็บปวด ไปเป็นการสร้างตัวตนที่เราเคารพได้จริง ๆ เลยนะ เพราะสุดท้ายแล้ว เป้าหมายจริง ๆ มันคือการเลือกทางที่ทำให้เราสงบใจ ไม่ใช่ทางที่เราต้องมานั่งหาข้อแก้ตัว108เพื่อให้ตัวเองรู้สึกโอเคกับมัน และมาถึงส่วนสุดท้ายครับ เมื่อเราผ่านกระบวนการทั้งหมดมาแล้ว เราจะเอามันมารวมกัน ให้กลายเป็นหลักการของการลงมือทำ เราจะตัดสินใจลงมือทำก็ต่อเมื่อเหตุผลเบื้องหลังมันชัดเจน มันหนักแน่น และมันมาจากความรู้สึกที่นิ่ง สงบ ไม่ใช่มาจากความสับสนวุ่นวาย และนี่คือข้อคิดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือต้องหยุดสับสนระหว่างการทำตัวให้ยุ่ง กับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะการเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆ มันไม่ใช่ความก้าวหน้า แต่ความชัดเจนต่างหาก คือความก้าวหน้าที่แท้จริง เอาล่ะครับ เครื่องมือทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมีไว้เพื่อให้เอาไปใช้ได้จริงนะ อยากให้ลองใช้เวลากับตัวเองสักครู่หนึ่ง แล้วลองถามตัวเองดูครับว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีการตัดสินใจเรื่องอะไรบ้างที่มันคู่ควรกับการที่เราจะหยุดเพื่อคิดกับมันอย่างจริงจัง